สรุปคดีรวบแรปเปอร์คนดัง P. Diddy เจ้าพ่อแห่งวงการฮิปฮอปอเมริกา คดีที่เปิดเผยให้เห็นถึงความน่ากลัวและความดำมืดของอุตสาหกรรมดนตรีในสหรัฐ ที่หลายคนอาจเคยใฝ่ฝันอยากเป็นส่วนหนึ่ง P. Diddy หรือชื่อจริง ชอนจอห์นคอม ถูกจับกุมที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในเมืองแมนฮัตตันเมื่อวันอังคารที่ 17 กันยายน ก่อนที่ศาลจะปฏิเสธการประกันตัวและให้เขาถูกควบคุมตัวในระหว่างการพิจารณาคดีจากข้อหาทำร้ายร่างกาย สมรู้ร่วมคิดฉ้อโกง ค้ามนุษย์ และขนส่งเพื่อการค้าประเวณี P. Diddy ปัจจุบันอายุ 54 ปี ถือเป็นนักร้องที่มีอิทธิพลอย่างมากในวงการเพลงฮิปฮอปของอเมริกา เขาเป็นแรปเปอร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในปี 1997 และเป็นเจ้าของค่ายเพลง Bad Boy Records เป็นโปรดิวเซอร์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินมากมาย และเป็นหนึ่งในศิลปินที่ถือว่าร่ำรวยมากที่สุดในปี 2022 ด้วยมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
It's that bounce right here.
แต่ท่ามกลางความสำเร็จที่ผ่านมา ชื่อของเขาก็ปรากฏเป็นข่าวฉาวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเด็นทำร้ายร่างกายและการล่วงละเมิดทางเพศ ย้อนกลับไปในปี 2017 เขาถูกเชฟส่วนตัวฟ้องในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและถูกไล่ออกจากงาน แต่คดีจบลงหลังเจ้าตัวมีการเสนอเงินให้ แต่ในที่สุดวงล้อแห่งกรรมก็เริ่มทำงาน เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2023 แคสซันดรา เวนทูรา หรือนักร้องสาวแคสซี่ อดีตแฟนสาวของดิดดี้ที่คบหากันมาตั้งแต่ปี 2006 ถึงปี 2018 ได้ยื่นฟ้องอดีตแฟนหนุ่ม โดยระบุว่าเธอถูกดิดดี้บีบบังคับทำร้ายร่างกายและจิตใจเป็นเวลานานกว่า 11 ปี นอกจากนี้เขายังบังคับให้เธอเข้าร่วมปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า Freak Off โดยให้เธอมีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นที่ถูกจ้างมาด้วย แน่นอนว่าทางดิดดี้ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ไม่นานก็มีคลิปหลุดที่ยืนยันว่าเขาทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจริง จนเขาต้องออกแถลงการขอโทษ หลังการฟ้องของแคสซี่ ก็มีคนที่เคยเกี่ยวข้องกับดิดดี้ต่อแถวออกมาเล่าวีรกรรมของเขายาวเป็นหางว่าว จนคนมองว่านี่เป็นเหมือนปรากฏการณ์มีทูของวงการเพลงอเมริกัน มีเหยื่อ2คนออกมาฟ้องเขาในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและแบล็กเมล โดยอ้างว่าดิดดี้กับเพื่อนนักร้องอย่างแอรอนฮอลล์ได้ร่วมกันขืนใจหญิงสาวคนหนึ่ง และถ่ายคลิปวิดีโอไว้ในปี 1990 หญิงสาวอีกคนหนึ่งยื่นฟ้องอ้างว่าถูกดิดดี้ข่มขืนในปี 2003 ซึ่งตอนนั้นเธออายุเพียง 17 ปี ขณะที่โปรดิวเซอร์เพลงลิวลอตออกมาเผยว่าเขาถูกดิดดี้วางยาเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ และบังคับให้เขามีเพศสัมพันธ์กับโสเภณี อดีตพนักงานเรือยอชต์คนหนึ่งออกมายื่นฟ้องคริสเตียนคอมลูกชายของดิดดี้โดยบอกว่า ดิดดี้ช่วยเหลือและยุยงให้ลูกชายล่วงละเมิดทางเพศเธอก่อนจ่ายเงินเพื่อเป็นการปิดปาก ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 กันยายน ดอนริชาร์ด อดีตสมาชิกวงเดนตี้เคนซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปในสังกัดของดิดดี้ออกมาเล่าว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ปี 2004 และยังบอกว่าเคยเห็นเขาทำร้ายแคสซี่อดีตแฟนสาวอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้เขายังเคยข่มขู่พ่อของเธอที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือโดยบอกว่าให้นึกถึงหน้าของลูกสาวและอาชีพการงานของเธอเอาไว้ ทั้งหมดนี้นำมาซึ่งการจับกุมตัวแรปเปอร์คนดังในวันที่ 17 กันยายน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจพบ baby oil จำนวนกว่า 1,000 ขวด ซึ่งถูกนำไปเชื่อมโยงกับรสนิยมเซ็กวิตถารของเขา และปาร์ตี้ฉาว Freak Off ที่มีทั้งเรื่องของเซ็กและยาเสพติด นอกจากนี้ยังมีนักร้องสาวจากัวไรท์ที่ได้ออกมาแฉว่าดิดดี้ได้นำ sex tape กับคนดังทั้งจัสตินบีเบอร์ คริสบราวน์ ริอันนา นิกกี้มินาจรวมถึงเดรกนำไปขายในตลาดมืดด้วยราคาที่สูงถึง 500 ล้านเหรียญสหรัฐ และตอนนี้คนที่ถูกจับตามากที่สุดก็คือจัสตินบีเบอร์หลังปรากฏคลิปในสังคมออนไลน์เป็นภาพที่ดิดดี้ยื่นเหล้าให้จัสตินคุกเข่าดื่มในวันที่จัสตินยังคงเป็นผู้เยาว์อยู่ ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าดิดดี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเด็กปั้นของเขาคนนี้เพื่อแลกกับงานและชื่อเสียงก่อนที่จัสตินจะย้ายไปสังกัดกับอัชเชอร์ศิลปินเพื่อนสนิทของดิดดี้เรื่องนี้ยังถูกโยงไปถึงคลิปหนึ่งที่จัสตินเคยให้สัมภาษณ์ถึงศิลปินรุ่นน้องบิลลี่ไอลิชด้วยความเป็นห่วงเพราะเขารู้ดีว่าเบื้องหลังของวงการนี้มันโหดร้ายแค่ไหน ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่จัสตินถูกเรียกไปปาร์ตี้ร่วมกับดิดดี้อยู่บ่อยครั้งนั่นเอง อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการว่ามีคนดังคนไหนบ้างที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ฉาวกับดิดดี้แต่ก็มีคนดังบางคนที่เริ่มออกมาเคลื่อนไหวด้วยการลบภาพและข้อความเก่าๆบนโซเชียลแต่ที่ถูกเพ่งเล็งมากที่สุดคืออัชเชอร์เพื่อนสนิทของดิดดี้ที่เพิ่งโพสต์เมื่อวันที่ 23 กันยายนว่าบัญชีโซเชียลมีเดีย X ของเขาถูกแฮ็กทำให้โพสต์ในบัญชีหายไปเป็นจำนวนมาก แต่ชาวเน็ตดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักและมีการตั้งข้อสงสัยว่าเขาลบเพื่อปิดบังอะไรหรือเปล่าหรือสิ่งที่เขาเคยโพสต์อาจเชื่อมโยงตัวเขากับคดีที่ดิดดี้โดนตั้งข้อหาอยู่ในตอนนี้